ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นิชามานำเสนอเสาไม้ตะเคียนทองนะคะ ดูไอ้ตัวเล็กโอบนะคะ คือโตมากนะคะ อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ นะคะไอ้ตัวเล็กโอบ ไม่ไม่ทั่วเลยนะคะ คือใหญ่มากๆนะคะต้นนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ อ่าโอเค พอแล้วลูก สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็คือตะเคียนทองเหมือนกันนะคะ สวยๆเลยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็มาต้นนี้ต้นนี้ก็สวยมากเลยนะคะ ดำเมี่ยมเลยนะคะ ดูสิคะตะเคียนทองนะคะ สวยมากๆสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็ทั้งหมด ทั้งหมดจะเป็นตะเคียนแทบจะทั้งหมดนะคะ จะมีเสาเต็งอาจจะอยู่ประมาณสัก สักต้นหนึ่งนะคะ นอกนั้นจะเป็นตะเคียนหมดนะคะ ต้นข้างใน ก็โตมากนะคะสองร้อยกว่าหมดเลยนะคะ เกือบสามร้อยหมดแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้พื้นใต้ถุนบ้านนะคะ จะอยู่ที่หน้าสิบห้า ถึงยี่สิบนะคะ ไม้มะค่า ไม้ตะเคียน ไม้เต็งนะคะ ฝานะคะ ฝาทั้งหมดจะเป็นสักนะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่หน้าห้านะคะ ฝา ฝาอยู่ที่หน้าห้า เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะคะ บ้านกันนะคะ นี่ก็คือตะเคียนนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะดำแบบ <laughs> แบบไม่ต้องทำอะไรก็รู้ว่าเป็นตะเคียนนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นสวยมาก ตะเคียนคือ สภาพคือ โอเคเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือตะเคียนเหมือนกันนะคะ ส่วนต้นนี้จะมีเต็งน่าจะเป็นเต็งอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ค่ะ นอกนั้นจะเป็นตะเคียนหมดนะคะ ต้นนู้นก็ตะเคียนนะคะ นะคะต้นนู้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะคะ ความโตนะคะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปดนะคะ มันไม่สามารถวัดได้ อ่ะเดี๋ยวนิชาจะพาขึ้นไปดู บนบ้านนะคะ บันไดจะเป็นตะเคียนหมดเลยนะคะ บันไดหน้าสิบหนาสองนิ้วนะคะ ไม้ตะเคียนนะคะ ส่วนพื้นคือค่อนข้างจะหนามากนะคะ พื้นจะหนาอยู่ที่ถึงสองนิ้วเลยนะคะ พื้นนะคะ พื้นตะเคียน มะค่า นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมด ห้องทั้งหมดจะมีอยู่ห้าห้องนะคะ เขาจะทำห้องแบบยาวไปเลยอย่างนี้นะคะ รวมห้าห้องนะคะ ตรงนู้นอีกห้องหนึ่งนะคะ แล้วข้างบนก็จะตีฝ้าหมดเลยนะคะ ตีฝ้าทั้งหมด มีทั้งไม้สักแล้วก็ไม่รวมนะคะ ตะเคียน นะคะ มาดู แล้วก็มะค่านะคะ ส่วนพื้น อันนี้จะอยู่ที่ หน้ายี่สิบนะคะ พื้นนี้หน้ายี่สิบ แล้วก็ หน้าสิบห้านะคะ สิบสี่สิบห้า ความยาวก็จะอยู่ที่สี่เมตร สามเมตรเก้านะคะสามเมตรเก้า ถึงสี่เมตรอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะต่อสลับกันนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว นิชาเช็ครายการ ส่งไปทางเฟซนะคะ ขอบคุณค่ะ